เคยรู้สึกกันไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ยมันเหมือนกับการวิ่งอยู่ในวงล้ออะไรสักอย่าง วิ่งไปเรื่อยๆ แลกเวลาทั้งชีวิตเพื่อเงินเดือน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่จะมาพลิกมุมมองเรื่องงานและชีวิตของเราไปเลย โดยอิงจากหลักการของหนังสือดังอย่าง สัปดาห์ทำงาน สี่ ชั่วโมงครับ คำคมนี้เปิดเรื่องได้ดีมากเลยนะครับ ดอกกุหลาบในที่นี้ก็เปรียบเหมือนชีวิตอิสระที่เราทุกคนฝันถึง ส่วนหนามเนี่ยก็คือความจริงที่อาจจะเจ็บปวดของระบบการทำงานเดิมๆ ที่เราต้องกล้าเผชิญหน้ากับมัน เพื่อที่จะก้าวข้ามมันไปให้ได้นั่นเอง เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า มาเจาะลึกกันถึงสิ่งที่เรียกว่าคำลวงของงาน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เราถูกปลูกฝังมาตลอดว่านี่คือเส้นทางสู่ความมั่นคงใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้ว มันอาจจะเป็นกับดักที่สวยหรูที่กำลังค่อยๆ กัดกินสิ่งที่มีค่าที่สุดของเราไป โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย นั่นก็คือเวลาค่ะคำสัญญาที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กคืออะไรครับ ก็คือไปโรงเรียนนะ หางานที่มั่นคงทำทำงานไป สี่สิบ กว่าปี แล้วจะได้เกษียณอย่างสุขสบาย แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ มันคือระบบที่ออกแบบมาให้เราแค่อยู่รอดไปวันๆ ไม่ใช่เพื่อให้เราประสบความสำเร็จจริง ๆ มันเหมือนกับการผูกแครอทไว้ข้างหน้า แล้วให้เราวิ่งไล่ตามไปตลอดชีวิตนั่นแหละครับ แต่ความเชื่อที่ว่ายิ่งทำงานหนัก ยิ่งสำเร็จเนี่ย มันอาจจะไม่จริงเสมอไปแล้วนะครับในยุคนี้ การทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการทำงานอย่างเดียว มันไม่ได้การันตีความสำเร็จอีกต่อไปแล้ว พูดง่าย ๆ คือการทำงานหนัก ไม่ได้แปลว่าเราจะชนะเสมอไปครับ แล้วต้นทุนที่แท้จริงของระบบงานแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่แค่แรงกายแรงใจนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เราเรียกว่าสกุลเงินแห่งเวลาครับ มันเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดที่เราทุกคนมีเท่ากัน แล้วเราก็จ่ายมันออกไปทุกวัน โดยที่ไม่มีวันได้คืนกลับมาเลย นี่คือความจริงที่อาจจะฟังแล้วเจ็บปวดนิดหน่อยนะครับ แต่ทุกชั่วโมงที่เราใช้ไปกับการทำงานให้คนอื่น มันก็คือชีวิตของเราหนึ่งชั่วโมงที่หายไปตลอดกาล มันไม่ใช่แค่การทำงานแลกเงิน แต่มันคือการแลกเวลาชีวิตของเราไปทีละนิดๆนั่นเองครับ และวงจรแบบนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่ากับดักเวลา ยิ่งเราพยายามทำงานหนักขึ้นเพื่อหาเงินให้มากขึ้นเท่าไหร่ เรากลับยิ่งสูญเสียอิสระในการใช้ชีวิตไปมากเท่านั้น มันเป็นเหมือนวงจรอุบาทที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นเลยครับ เอาล่ะ พอเราเห็นปัญหาชัดเจนแล้ว มันอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะในส่วนนี้เราจะมาพลิกเกมกัน เราจะมาดูสูตรแห่งอิสรภาพที่จะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการทำงานของเราไปตลอดกาล จากการทำงานหนักไปสู่การทำงานอย่างชาญฉลาด สูตรที่ว่าเนี่ยนะครับ มีหัวใจสำคัญสำคัญอยู่ สาม ข้อด้วยกัน ก็คือ พลังทวี ระบบอัตโนมัติ และการจ้างงานจากภายนอก ซึ่ง สาม อย่างนี้แหละครับ คือเครื่องมือที่จะช่วยทลายโซ่ตรวน แล้วก็พาเราไปสู่อิสรภาพทางการเงิน และเวลาอย่างแท้จริง มาดูกันทีละข้อเลย ข้อแรก พลังทวีหรือ leverage พูดง่ายๆ ก็คือการเปลี่ยนจากการใช้แรงของเราคนเดียวเนี่ยไปสู่การสร้างระบบที่ทำงานแทนเรา ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราเขียนหนังสือแค่เล่มเดียว แต่สามารถขายได้เป็นล้านล้านๆเล่ม นั่นแหละครับคือพลังทวี คือการทำงานครั้งเดียว แต่สร้างผลลัพธ์และรายได้ให้เราได้ตลอดไป ต่อมาคือระบบอัตโนมัติครับ อันนี้คือการใช้เทคโนโลยีมาช่วยจัดการงานที่มันซ้ำๆซากๆแทนเรา ไม่ว่าจะเป็นการตอบอีเมลลูกค้า การจัดการออเดอร์ หรือการตลาดต่างๆ เพื่อปลดปล่อยเวลาอันมีค่าของเราให้ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญกว่าจริง ๆ และเครื่องมือสุดท้ายก็คือการจ้างงานจากภายนอก หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า outsource นั่นแหละครับ เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองเสมอไป งานที่เราไม่ถนัด หรืองานที่มันกินเวลามากๆ เนี่ย เราก็จ้างมืออาชีพมาทำแทนได้ นี่คือการซื้อเวลาของเรากลับคืนมาแบบฉลาดสุดๆ เลยค่ะ แล้วคำถามก็คือ เราทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ จริงๆ แล้วเป้าหมายสูงสุด มันไม่ใช่แค่การได้ทำงานน้อยลงนะครับ แต่คือการที่เราจะได้ออกแบบชีวิตในแบบที่เราต้องการอย่างแท้จริง ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนคำถามจากที่เคยถามว่า อยากทำงานอะไรดี ลองเปลี่ยนมาถามตัวเองก่อนเลยว่า เราอยากมีชีวิตแบบไหนกันแน่ แล้วหลังจากนั้นค่อยหาวิธีการทำงานที่มันจะตอบโจทย์ชีวิตในฝันของเราครับ และพอเราเริ่มออกแบบชีวิตได้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันคืออะไรบ้าง ลองนึกภาพตามนะครับ เราสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ในโลก จะเป็นร้านกาแฟที่เชียงใหม่ หรือชายหาดที่ภูเก็ตก็ได้ หรือเราอาจจะมีการเกษียณย่อยๆ คือหยุดพักยาวๆ เพื่อไปเที่ยวรอบโลกตอนที่ยังแข็งแรงอยู่ ไม่ต้องรอจนอายุ หกสิบ กว่า และที่สำคัญคือ เราจะมีความมั่นคงที่แท้จริง ที่ไม่ได้มาจากงานประจำแค่งานเดียว แต่มาจากรายได้หลายทางที่ทำงานให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้แต่ตอนที่เราหลับอยู่ครับ เรามักจะถูกสอนว่างานประจำเนี้ยมั่นคง แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่าครับ มันเหมือนกับการเดินบนเชือกเส้นเดียวที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ ความมั่นคงที่แท้จริงเนี่ยมันคือการยืนได้ด้วยขาของตัวเอง คือการมีรายได้จากหลายทาง นี่แหละครับ คือการพึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริง เอาล่ะ พอเรารู้ทั้งวิธี รู้ทั้งเป้าหมายแล้ว ดูเหมือนจะครบแล้วใช่ไหมครับ แต่มันยังมีด่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดรออยู่ครับ มันไม่ใช่ปัจจัยภายนอกเลย แต่มันคือสงครามที่อยู่ข้างในใจของเราเอง นั่นก็คือการพิชิตความกลัวค่ะ เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้มากที่สุด ไม่ให้เรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงคำตอบมันอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดนะครับคำตอบก็คือ ความกลัวครับ ศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่ขวางเราไว้ ไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย แต่อยู่ในหัวของเรานี่เอง มันเป็นเหมือนคุกที่มองไม่เห็นที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อขังตัวเองเอาไว้ แต่ข่าวดีก็คือ ความกลัวเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเรารู้วิธีจัดการกับมัน ลองใช้สูตรสลายความกลัว สาม ขั้นตอนนี้ดูครับ หนึ่ง. ระบุให้ชัดๆ ไปเลยว่าเรากลัวอะไร สอง. ลองคิดดูว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เป็นไปได้คืออะไร และ สาม. วางแผนรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนั้นซะ ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ จำไว้เลยนะครับ ยาถอนพิษที่ดีที่สุดของความกลัวก็คือ การลงมือทำไม่ต้องรอให้กล้าก่อนแล้วค่อยทำแต่จงทำไปทั้งๆที่ยังกลัวนั่นแหละครับ แล้วเดี๋ยวความกลัวมันจะค่อยๆ เล็กลง และจางหายไปเอง และสุดท้ายนี้อยากจะย้ำเตือนถึงเป้าหมายที่แท้จริงของการเดินทางครั้งนี้ครับว่า มันไม่ใช่แค่การมีเงินมากขึ้นนะ แต่คือการมีชีวิตในแบบที่เราเป็นคนกำหนดเองต่างหาก ก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งคำถามสำคัญมากๆ ไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ชีวิตของเราทุกวันนี้เป็นชีวิตที่เราตั้งใจออกแบบมันขึ้นมา หรือเป็นชีวิตที่เราแค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรมคำตอบอยู่ที่การตัดสินใจของเราเองครับ